มามาดูภาพพนธที่4กันนะภาพพนธที่4นะครับจะเป็นเรื่องของช็อตฟอร์มเนาะหรือว่เป็นการรวบย่อลงมาโอเคเออในภาษาอังกฤษเนี่ยมันสามารถแบบเขียนลดรูปหรือว่ารูปย่อลงมาได้ซึ่งหลายๆทีก็จะเป็นอะไรที่มันเป็นพวก verb ช่วยเนาะพวก verb ช่วยหลักหลัก verb ช่วยนี่แหละคือโดยส่วนมากอะพวก verb ช่วยมันจะเป็นตัวที่สามารถรดลดรูปมาได้ verb ช่วยเนาะโอเคแล้วก็เ verb ช่วยม uh, ีอะไรบ้างมีลักลักเนาะก็จะมีพวกแบบคือถ้าเราคือถ้ามี3ตัวหลักเนาะก็จะมี verb to beverb to beverb do. to doverb to have นี่คือหลักๆของ verb ช่วยเนาะแต่ว่า verb to do ในที่นี้มันมันไม่มีการลดรูปถ้าจะลดมันไม่มีการลบรูปไปควบกับประธานอ่านงนี้ดีกว่าผมพูดอย่างนี้อันนี้คือประธานที่มันเดี๋ยวประธานที่มันแบบลดรูปออโอเคสีนี้น่าจะหมึกหมดละมันคือประธานโอเคช่างมันทุกคนครับ อันนี้คือบทเทว่าด้วยเรื่องของการลดรูปเนาะก็จะมีพวก is, am, are, นะ S M R S M R เนาะ verb to do เนี่ยช่างหัวมาไว้ก่อนเนาะ verb to do เนี่ยจะไปเรื่องของ do not เนาะจะไปเรื่องของ do not เนาะที่ไปเป็นคำว่า don't เนาะซึ่งอันนั้นเนี่ยมันไม่ใช่การลดรูปมาติดก,กับประธานไอ้พวกเนี่ยเช่นยกตัวอย่างเช่น อันนี้ลงไปก่อนนะปึ๊บปึ๊บเช่น he is, is. ก็กลายมาเป็น he's เนาะหรือ i am ก็กลายมาเป็น am um. อันนี้ไม่ออกเสียง am นะ am เนี่ยคือเสียงอันนี้อันเนี้ยอ่านว่า am um, เนาะถ้าไม่ลืมนะอันนี้ผมสอนใน ep0 เลยนะแล้วก็ are เช่น um you are ก็กลายมาเป็น your นะครับบ้างทีเนี่ยถ้าเราแบบไปคุยกับชาวต่างชาตินาะแล้วบางทีเขา text หรือพิมพ์ข้อความมาบางทีเนี่ยเขาแบบเวลาพิมพ์นะเวลาพิมพ์หรือเวลาแบบเขียนเป็นคำแบบไม่เป็นทางการบางทีเขาจะเขียนแบบนี้เหมือนกันเนาะอย่างเงี้ยหับแล้วก็ตามด้วย verb เลยเช่น your kidding right ก็ <c oughs> คืออันนี้คือจริงๆอะ่ะมันไม่ใช่ y o u r ที่แปลว่าของคุณนะเวลาเขาเขียน text กันแบบไม่เป็นทางการ k i d d i n g เนี่ยแปลว่าคือล้อเล่นเนาะคิดแปลว่าเด็กถูกไหมค i d d i n g คือการทำตัวเหมือนเด็กหรือเป็นการล้อเล่นนั่นเองเช่นแบบ just kidding ก็คือแค่ล้อเล่น just kidding คือฉันแค่หยอกเล่นล้อเล่นเหมือนเด็ก You're kidding right ก็คือ you are นั่นแหละมันมาจากอันนี้เนาะมันมาจากอันนี้ you are มาเป็น your แต่คำว่า your กับ your น,นี้ออกเสียงคล้ายกันทำให้บางทีเวลาเขาพิมพ์เขาพิมพ์เป็นอย่างนี้ได้เนาะอันนี้คือแบบ practical English เลยคือแบบ practical แปลว่าใช้ได้จริงน,นี่คือใช้ได้จริงแล้วก็อันนี้คือไม่มีในตำรานะไม่มีในตำราคำเนี้เวลาที่แบบไปใช้จริงไม่มีในตำราเพราะฉะนั้น อันนี้คือสิ่งที่ผมเจอมาในชีวิตเนาะแล้วเอามาถ่ายทอดให้ Your e kidding right อันนี้ไม่ใช่ว่ามันเป็นมุกของคุณถูกไหมมันเป็นคุณเนี่ยแค่หยอกเล่นถูกไหม right ก็เือถูกไหมอะไรอย่างนี้นะครับโ okay. อเคพวก is am are ไปะละทีนี้ we have เนาะ have ก็จะมี have have โอเคเยียมเลยเป็นประกาศรอล จะมีคำว่า have has had พวกเนี่ยครับอันนี้คือบทนี้คือ verb ช่วยไปอยู่ติดกับประธานนะ have เนี่ยยกตัวอย่างเช่น I have ถูกไหมเราตัดสองตัวหน้าออกก็จะกลายเป็น of อันนี้ออกเสียงว่า of นะครับไม่อ่านว่า f เนอะ of has เช่น she has ก็กลายมาเป็น she's เนาะ had ก็เหมือนกันเช่น he had แล้วก็กลายเป็น h e d เนาะแต่ที่ผมบอกอันนี้คือ verb ช่วยไม่ใช่ verb หลักเพราะฉะนั้นการที่ลงท้ายพวกอย่างเงี้ครับจริงๆแล้วเนี่ยมันยังมี verb หลักตามมาอยู่ verb หลักที่ตามมาอยู่เช่น s h e s อะไรครับบวก verb ช่องที่3 h e d บวก verb ช่องที่3อะไรอีก หรืออะไรอย่างนี้เนาะพวกเนี้ยอันนี้คือ verb หลักพวกนี้เป็นแค่ verb ช่วยเนาะแล้วทีนี้เราสงสัยไหมแล้วอย่างเงี้ยครับแล้วอ,อย่างเงี้ยแล้วเราจะรู้ได้ไงว่ามันเป็นออกเสียง is หรือออกเสียง has มันมาจากคำว่า is เนาะ apostrophe s มาจาก is มาจาก has หรือแค่แสดงความเป็นเจ้าของมันแยกกันอยู่ง่ายๆครับให้ดูโครงสร้างประโยค ถ้าสมมติว่าอันนี้ผมแบบคือไม่ตามกำลังละผมแบบรู้สึกแบบมันคือถ้าสมมทุกคนเอาไปดูแบบค่อยๆดูได้แต่ผมแค่รู้สึกว่ามันมันช้านะครับแล้วผมไม่อยากเสียเวลาทุกคนผมรู้ทุกคนเวลาทุกคนมีค่าเนาะผมก็อยากให้มันแบบประหยัดเวลาแล้วทำความเข้าใจได้ยกตัวอย่างเช่น Apost Sophie S เนี่ครับ apostrophe s สามารถแยกได้3กรณีกรณีแรกคือมาจากคำว่า is เนาะมาจากคำว่า is กรณีที่2มาจากคำว่า has และกรณีที่3คือเป็นเจ้าของคือแสดงความเป็นเจ้าของคือตัวของมันเองอยู่แล้วถามว่ารู้ได้ยังไงว่าไอเนี้ย apostrophe s เนี่ยมันคืออะไรกันแน่ระหว่าง is has หรือ ก็จะเ p S เรามาดูในข้อ4.5 4.5เนอะขวาล่างให้ดูอย่างนี้พอมีวิธีการที่จะบอกทุกคนนะครับมีวิธีที่งมาให้ดูโครงสร้างของประโยคครับถ้าสมมุติเป็น S เนอะมันมาจาก S ส่วนใหญ่แล้วจะตามด้วยอะไรครับ He is sitting on a chair ยกตัวอย่าง is เห็นไหมมันตามด้วย verb ing อันนี้เป็น tense อะไรครับเป็น present continuous นอะจริงๆผมต้องเขียนเป็น h ตัวใหญ่ด้วยเพราะมันขึ้นประโยค่ะโอเ okay. ค he's sitting on a chair เพราะฉะนั้นมันมีคำว่า sitting sitting ในที่นี้เป็น verb หลักเนอะดูแล้วนะ่าจะเป็น verb หลักแหละลองแปลดูละนี่น่าจะเป็น verb หลักนี่ไม่น่าใช่เจ r u n d gerund คือ verb เปลี่ยนเป็นคำนามถูกไหม แต่อันนี้น่าจะเป็น verb หลักเพราะอะไรบนเก้าอี้ทำอะไรนั่งอยู่บนเก้าอี้นะครับเพราะฉะนั้นอันนี้น่าจะเป็น is เนาะถ้า no มา h a s ยกตัวอย่างโอเค he's done something for me อ่ะ ผมไม่ดูนี่นะบางอย่างสำหรับฉันบางอย่างสำหรับฉันดูดิดัน Do แปลว่าทำคือทำบางอย่างสำหรับฉันอันนี้เป็น verb ช่องที่3เพราะฉะนั้นมี verb ช่องที่3อยู่ในประโยคนี่น่าจะเป็น tense อะไรครับ perfect เนอะ perfect อ้าว apostrophe s แสดงว่านี่ต้องเป็น has เนาะประธานบวก have has บกวกใน verb ช่องที่3นะ อันนี้ก็จะเป็นรูปของ has เนาะแล้วสุดท้ายถ้าเป็นอันเนี้ยครับ m p o s t r o p h e s ที่แสดงความเป็นเจ้าของส่วนใหญ่จะใช้ตามชื่อคนเนาะเช่น Anne แอนละกันในนั้นผมเห็นว่ามันเป็นแอนแอน 's phone is broken เอ่ะ apostrophe s ตัวเนี้ยครับไม่เกี่ยวกับ is เลย is broken คือเสียหายเนา no. ะ is broken คือเสียหาย Anne's phone หมายความว่าโทรศัพท์ของ Anne เนาะอันนี้ apostrophe s ที่แสดงความเป็นเจ้าของมักจะมาใส่ตัวประธานที่เป็นชื่อเฉพาะนะครัอันนี้คือการแยกคร่าวๆเนาะทีนี้ก็มีไอ้คำว่า,าคำว่า,อวาโอเคถ้าสมมติแสดงความเป็นเจ้าของ สาเหตุที่มันเพ s าะ s s i พี่ e ไม่ไปอยู่ในพวก I, you, we, he, she, it เพราะพวกนั้นมันมีตัวของมันเองแล้วเช่น I ก็ไปเป็นอะไรครับไปเป็นอะไม่ใช่ I ก็ไปเป็น my เ no. น You ก็ไปเป็น your He ก็ไปเป็น his She ก็ไปเป็น her It ก็ไปเป็น its นะครับ ซึ่งมันก็เลยไม่ยังเป็นต้องใช้ p o s t r o p ี e s ในการแสดงความเป็นเจ้าของเนาะโอเคทีนี้ก็จะมีสุดท้ายละก็จะเป็นพวกแบบอะไที่มันเป็นพวกเพิ่มเติมเ,มเช่น will เนาะ will ะ uh, I will ก็จะเป็น I'll I'll ความรู้สึกจะเป็น I'll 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 เน no. าะ h e ก็จะเป็น h e l l heel ชี่ยวมันเชี่เนาะมันจะแบบรู้สึกคือ LL ลเอล l อลเอเนาะชี่ยว l ลเนาะ ill it ก็จะเป็นเอี๋ยลมันจะออกเสียงยากหน่อยเนาะโอเค it will แล้วบวกได้ไรครับ verb infinitive ครับเพราะนี้เป็น future simple tense นะครับเพราะว่ามันคำว่า i ิวเฉยๆเนาะโอเคข้า no? okay. ต่อมันจะมีคำว่า would อ่า would เหมือนกัน I would เนก็เป็น I เนาะ I เหมือนดอดเอก l ันครับ I heat เนาะก็เป็น heat heat do something เนอะอันนี้จะตามด้วย verb infinitive เหมือนกันนะครับเพราะมันเหมือนกันเลยเนาะโอเคไม่น่ามีอะไรละอ่าพวก 4.4นะครับพวกโวงแบบ do กับ not รวมเป็น don't did กับ not รวมเป็น didn't have กับ not รวมเป็น haven't โอเคผมพาอ่านออกเสียงหน่อยก็ได้ดู4.4ครับ4.4 is not รวมกันเป็น isn't are not รวมกันเป็น aren't was not รวมกันเป็น wasn't เ no. นาะวิธีการออกเสียงเน no. no. าะ weren't เนาะก็เป็น were not เนาะ has not กนะ็คือ hasn't Have not คือ haven't, had not ก็คือ hadn't, hadn't นะครับ do not ก็คือ don't, สระโอนะไม่ใช่จะสระโอ don't, does not ก็คือ doesn't, did not คือ didn't เน no. าะ cannot เขียนติดกันนะครับ cannot คือ can't หรือ can't ก็ได้ถ้า can't เนี่ยจะไปทางอังกฤษแต่ถ้า can't จะไปทางอเมริกัน could not ก็คือ couldn't เน no? าะ couldn't will not ก็คือ won't นะครับ won't เหมือน d นะออ o n นี่ะอ u x i l i a would not คือ wouldn't เ no? นาะ should not คือ shouldn't must not คือ mustn't แล้วก็ need not คือ needn't หรือ needn't เ no? น okay. าะโอเคผมว่าทุกคนน่าจะ ทำความเข้าใจได้โอเคประมาณนี้นะครับสำหรับช็อตฟฟล์ภาพพนงที่สี่